โป๊แตก จบไม่สวย เจ็ด ปีที่แล้วผู้กำกับโจ้เคยคุกเข่าขอเมย์ พิชญ์นาฏแต่งงานก่อนโป๊แตก จากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิ ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์คลิปวิดีโอ ภาพเหตุการณ์ กลุ่มชายฉกรรจ์หัวเกรียนใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวชายสวมเสื้อสีเหลือง โดยเหยื่ออยู่ในอาการขัดขืน ซึ่งเพจทนายสิทธาระบุเพิ่มเติมว่า เปิดคลิปผู้กำกับโจ้คุมถุงรีดเงิน สอง ล้านฆ่าพ่อค้ายา ผมได้รับคลิปนี้มาจากตำรวจชั้นผู้น้อย ขอให้ผมช่วยนำคลิปนี้มอบให้แก่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ฝากบอกผมมาว่าให้ช่วยตามคดีนี้ก่อนที่พวกตนจะถูกฆ่า ผมได้เห็นคลิปนี้แล้วพูดไม่ออก นี่เป็นสิ่งที่ทำกับคนด้วยหรอ ผู้ต้องหาก็ผิดที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด แต่ตำรวจทำอย่างนี้ก็ไม่ต่างจากโจรในเครื่องแบบ ขอให้ทุกคนดูความโหดเหี้ยมด้วยสายตาตัวเองนะครับ ต่อมาก็มีการขุดประวัติของผู้กำกับโจ้ หากย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว ก่อนจะเป็นผู้กำกับโจ้เขาเคยคุกเข่าขอดาราสาวชื่อดังแต่งงาน ดาราสาวคนนั้นก็คือเมย์ พิชญ์นาฏ ผู้กำกับโจ้ตามจีบ จนติดคบหาดูใจ ถึงขั้นขอแต่งงานเลยทีเดียว แต่ทางดาราสาวไม่ได้ตกลงปรงใจว่าจะแต่งงานกับผู้กำกับโจ้ ทำให้มีการขอแต่งงานอีกครั้ง แต่ดาราสาวก็ไม่ตกลงที่จะแต่งงาน เรื่องราวความรักระหว่างผู้กำกับโจ้กับดาราสาวไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะโป๊แตก ดาราสาวจับได้ว่าผู้กำกับโจ้มีภรรยาและลูกแล้ว และไม่ได้หย่าร้างกัน ซึ่งเมย์ พิชญ์นาฏก็เดือดจัดถึงขั้นออกมาแฉและขอตัดความสัมพันธ์ไป ทางผู้กำกับโจ้พยายามตามง้ออยู่พักใหญ่แต่ไม่สำเร็จ สุดท้ายรักล่มจบไม่สวย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ